พี่ทาโร่ต้องการจะสื่อถึงคุณว่ากดติดตาม save ไว้ผมและพี่ไพ่ทาโร่จะทำนายอ่านไพ่บอกเพื่อนๆทุกวันครับ พี่ทาโร่บอกว่าอารมณ์แปรปรวนช่วงนี้ติดแบบตัวแม่ทำเดี๋ยวทำเดี๋ยวไม่ทำ no สน no care เอาแต่ใจตัวเองก่อนซะมากกว่า แต่เบาๆหน่อยก็ดีนะครับ ความติด <laughs> ความคิดไอเดียจะมาตอนช่วงเงียบๆช่วงยามค่ำคืนนี้แบบว่าสมองจะโลดแล่นเป็นพิเศษนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของ sense การคาดเดาของตนเองค่อนข้างดีเลยทีเดียวช่วงนี้ เรื่องราวโดยรวมของคุณตอนนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด คุณจะรู้สึกได้ด้วยตัวของคุณเอง การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีทำดีไว้สิ่งดีตอบแทน คุณจะรู้เองอีกนั่นแหละความสำเร็จที่ตั้งใจไว้กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้ว เป็นพลังงานที่ดีมากๆนะครับ สิ่งที่คุณลงมือทำมันได้เกิดออกผลแล้ว สรุปพลังงานดีเวอร์ The Sun ยิ้มหวานๆช่วงเวลาดีๆ มาถึงคุณแล้ว เต็มที่ทำให้ดีเฉิดฉายดังแสงอาทิตย์ ให้ความอบอุ่นและความสว่างขอบคุณโอบกอดพลังงานดีๆ ของทุกๆวัน เป็นวันที่ดีของคุณนะครับคำทำนายนี้เป็นของคุณ